สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพบกับครูเก้อีกครั้งหนึ่งที่ OKA Showroom สาขาพระราม 2 นะฮะวันนี้เรามี Rocket Espresso Milano R9 one ครับผม เครื่องนี้เหมาะกับใครเหมาะกับคนทุกประเภทเปิดร้านทุกประเภทเลยเพราะว่ามันสามารถเล่นแบบซุกซนได้แล้วก็สามารถทำ auto ให้ลูกน้องทำได้จะเล่น9บาร์ธรรมดาเลยก็ได้หรือว่าจะตกแต่งการเล่นให้มันมีความซับซ้อนรสชาติให้มันมีความหลากหลายเครื่องนี้ก็ตอบโจทย์ยิ่งคนที่เคยเล่น flair มาก่อนเปิดร้านได้แล้วคราวนี้อยากจะหา machine ดีๆผมว่าตัวเนี้ยต่อโจทย์เลยมันได้ทั้ง flair ได้ทั้งเครื่อง manual ได้ทั้ง auto ทุกตัวครับรวมกันในตัวนี้ครับวันนี้ผมจะมาเจาะเกี่ยวกับการเล่นของมันมากกว่านะฮะเพราะว่าเรื่องการ unbox หรือว่าวิธีการเปิดปิดเครื่องล้างเครื่องเราได้สอนไปแล้วคลิปก่อนหน้านี้ตอนนี้เราจะมาดูว่าการเล่น pressure profile หรือว่าการตั้งช็อตปกติที่ทำหน้าร้านและให้ลูกน้องทำตามทำได้อย่างไรนะครับมาดูกันในวันนี้เลยครับผมจะตั้งช็อตง่ายๆเลยอยากจะหาเบอร์บดคร่าวๆก่อนนะฮะก่อนที่เราจะมาเล่น pressure profile กันนะครับเรามาดูกันว่ามันตั้งแบบไหนกันครับวันนี้เราใช้กาแฟแดกซักเหมือนเดิมครับตัวนี้เป็น Omni นะฮะสามารถทำเอสเปรสโซ่ได้และก็ drip ได้ผมจะใช้โปรไฟล์ง่ายๆเริ่มต้นในการหาเบอร์บดก่อนใช้ Pre-fusion ที่ 4 บาร์ให้น้ำมันหยดลงตาชั่งเนี่ยประมาณ 10 วิ และหลังจากนั้นก็ full extraction ไปที่ 9 บาร์ยาวจนจบ 40 ml กาแฟ 20 กรัม ratio 1:2 ก็กาแฟออกมา 40 ml นะฮะใช้สูตร-5ของครูก็ตกในเวลา 35 วิจากตาชั่งแล้วก็บวกลบ 3 ได้ก็คือไม่เกิน 38 วิและไม่ต่ำกว่า 32 วิก็แดกได้แล้วครับแดกซะเราก็มาชั่งกาแฟกันก่อนนะครับ 20 กรัมครับผมก็เป็น double shot นะฮะวันนี้ผมใช้ DF64V นะฮะแล้วก็ใช้รอบหมุนที่ 1,400 รอบต่อนาทีเพื่อให้ได้ flavor ที่กำลังกลางๆแล้วก็ body กลางๆเลยนะฮะเบอร์บดแรกผมจะลองที่ 14 คลิกก่อนนะครับก็บดเลยนะฮะไว้ใจได้ A4 สุดยอดที่สุดแล้วตอนนี้อันดับหนึ่งครับผมโอ้โหเฮกเรียบร้อยครับผมประมาณ 10 วิหน่อยๆสำหรับ 1,400 รอบต่อนาทีครับผมอ่ะคราวนี้มาดูอาวุธของเราครับผมRocket เขาก็มีด้ามชงให้ 3 ตัวเลยนะฮะแน่นอนอยู่แล้วถ้าสาย Specialty ก็ Bottomless ตัวนี้ได้มาเป็น IMS แถมมาให้เลยครับผมไม่ต้องไปซื้อใหม่โอ้โหเฮ้โคตรเจ๋งเลยตัวนี้ก็ใส่ได้ประมาณ 18-20 กรัมนะฮะจัดไปเลยครับตัวมันก็จะมี spout คู่ spout เดี่ยวน้ำไหล2ทางน้ำไหล1ทางนะครับของก็ครบแล้วนี่มีแบบว่า bucket เดี่ยวด้วยใส่ 10-15 กรัมนะฮะ tamper ก็มีแต่ไม่ใช้อ่ะติดใจนอมคออย่างสวยเลยนี่ที่ดูที่เจ๋งดีมีที่ล้าง shower หัวกรุ๊ปด้วยเราดูเปิดมาเป็นยังไงอย่าไปเขาไม่ให้ลูกอมมานะครับผมไม่ใช่เอาไปอมเล่นนะโอ้โหเฮ้ใส่ล้างเครื่องครับผมอ้าวผ้าเพิ่มมีให้ shower มีให้เปลี่ยนเนี่ยปีหนึ่งเสร็จแล้วก็เอามาเปลี่ยนได้เลยประมาณนี้ครับอ่ะจัดไปอาวุธเขานี่เลย เสร็จแล้วก็นี่เลยสะดวกสบายนะฮะ แล้วก็ชั่งคือ โอ้โหเรียบร้อย กาแฟดีดีโอ้โห มาประกอบกาแฟกันครับผม นี่เลย นี่ อุปกรณ์ดีมันก็ทำให้เราประกอบกาแฟได้เนียบขึ้นนั่นเองนะครับผม นี่เลย ดอกแรกหาเบอร์บดครับผมมา จัดไป ล้างหัวกรุ๊ปนิดนึงนะครับผมให้มันร้อนหน่อยจะเข้าไปแก้โปรไฟล์กดที่ตัวกราฟนี่นะครับ แล้วปรับมาที่ตัวโปรไฟล์ A นะฮะผมก็จะเลือกช่วง T1 เนี่ยเวลาแรกเนี่ยผมปรับสักประมาณ20คือเราต้องเผื่อ เหมือนการ Pre-infusion แบบ flare กดปุ๊บเสร็จมันยังไม่ได้นับเวลานะฮะสำหรับการเล่น flare รอให้น้ำมันตกลงตาชั่งอ่ะถึงจะนับ10วิเนาะ ดังนี้เราก็ต้องเผื่อให้น้ำมันอมไปเลย20วิแล้วก็จบไปเลยครับ40 ml เดี๋ยวลองดูว่ามันจบที่เท่าไหร่เราค่อยมาตั้งเรื่องเวลาฝั่งซ้ายเนี่ย S เนี่ยคือ second นะครับผมส่วนฝั่งขวาเนี่ยคือบาร์ผมตั้งไว้แล้วว่าช่วงแรกผมจะเล่น Pre-infusion คือที่4แล้วก็พอ ramp full extraction ก็คืออยู่ที่9บาร์นะฮะอ่ะเดี๋ยวเราลองมากดกันครับผม ก็กดโอเคเสร็จเราก็กดออกครับผมด้ามชงนะครับเวลาใส่นะครับเอียงอย่างนี้เหมือนกันนะฮะ แต่ว่าเวลาเข้าไปสุดนะฮะมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับมันจะไม่ตรงเหมือนเครื่องชาวบ้านนะครับพิเศษเป็นแนวของเขานะครับผมโอเค มันตั้งตก auto ได้ว่าง่ายๆตอนนี้เรากำลังทำ auto ให้มันเล่น4ไป9บาร์ธรรมดา อ่ะแล้วก็อันนี้เรามาเลือก นี่นะครับ แล้วเราก็เลือกตัวนี้ให้มันเป็นโปรไฟล์ของเราเป็นตัว A นะครับผมเลือกไว้แล้วที่ A แล้วเวลาเริ่มการทำงานก็กดได้เลยนะฮะผม1 2 3ไป ดู ไอเสียงตึ้งๆนี้อยู่ที่ปั๊มเรานะฮะไม่เกี่ยวกับเครื่องนะครับมาแล้ว ดูที่บาร์สวยเลยนะ ไปเรื่อยๆนะฮะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆดูได้10วิมันจะเป็นไง10แล้ว โอเค ตอนนี้มันไปที่9บาร์แล้วฮะเพราะฉะนั้นผมก็ต้องเผื่อตอน pre-infusion น่ะ ให้น้อยกว่านี้หน่อยเพราะตอนนี้15วิแล้วมันค่อยไป9บาร์ยัง เดี๋ยวลองดูได้ว่ามันเลยไปเท่าไหร่ตอนนี้มันเลยไป40ไปแล้วนะฮะเดี๋ยวต้องตั้งใหม่แล้ว ปิดเลยครับผม ทดลองดูแล้ว20วิของการ pre-infusion ยาวเกินไปกว่าช็อตมันจะตกลงตาชั่งแล้วตาชั่งนับเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ15วิเนี่ยนั้นเราไปแก้ที่การ pre-infusion ก่อนนะครับตั้งช็อตแรกๆเพื่อให้มันคุ้นชินนะครับว่ากี่วิเนี่ยมันเป็นช่วง pre-infusion ที่เราชอบกำลังดีนะฮะณตอนนี้ก็รู้ช่วง pre-infusion แล้วคราวนี้เราก็มาดูว่าน้ำจบควรจะจบที่เท่าไหร่มันจะได้ตัดจบพอดี auto เลยช็อตต่อไปเราก็ไม่ต้องมากดแบบเอาเครื่องชั่งมาชั่งแล้วครับมันก็จะทำให้ auto run ทั้งวันได้เลยครับผมอย่าลืมพัสกรีนออกด้วยนะครับแต่ลองดูก้อนคุกกี้นะนี่โอ้ยดู ดูก้อนสิสวยเชียร์จัดไปเบอร์บดยังไม่ได้เลยเราต้องมาตั้งนี้ด้วยใช้เวลาอยู่ครับผมมาจัดไป20 กรัมเหมือนเดิมเดี๋ยวตัดมาตอนกดสกัดเลยแล้วกันครับ เปลี่ยนด้ามชงแล้วครับร้อนมือจับไม่ได้ดัดจริต ด้ามไทเทเนียมครับไม่อมความร้อนมา ลองมาดูครับช็อตนี้ หาสักพักเลยใหญ่ๆก่อนจะทำความเข้าใจกับมันต้องใช้เวลาหน่อยเนาะ โอเคเช็ดก่อนนะครับ ฟึบ มาดูช็อตนี้กันครับโอ้โหแต่พอใช้ด้ามตัวนี้ดูดิตรงแนวเลยเอ้ยเกิดมาเพื่อ Rocket R9 one แล้วบอลเนี่ยนอมคอเนี่ย เอามาดูนะตัวนี้เราก็เซตให้เป็นโปรไฟล์ A เหมือนเดิมนะครับช็อตนี้ผมจะมาหาก่อนว่ามันใช้น้ำปริมาณเท่าไหร่เพราะว่ามันจะไปนับเวลาจากเครื่องชงอ่ะมันก็จะคนละแบบกับ Flair เนาะคราวนี้มา adjust ปรับจูนที่ตัวเองเราเคยใช้โปรไฟล์นี้กับเครื่องเดิมเราลองเอามาครอบแบบเนี้ยมันก็ต้องนับเวลาต่างกันนะฮะเดี๋ยวนี้ก็คือจบที่ช็อตอร่อยนั่นแหละนะฮะโอเคไปเลยนะครับ ช่วงแรก4บาร์ครับผม โอ้โหสวยงามตามท้องเรื่อง เนิร์ดเชีย4บาร์นะครับสวยๆตอนนี้แลบไป9แล้วนะครับคราวนี้เราจะบังคับหยุดด้วยนิ้วเราเองเลยก็คือปรับตรงนี้เลยแล้วเราก็มาดูเวลาสุดท้ายมาว่ามันจบที่เท่าไหร่ใน 40 ml นั่นเองนะฮะ เดินไปได้สวยนะครับตอนนี้ ช็อตสวยมาก อ่ะข้างบนนี้มาดูข้างบนกันหน่อย เห็นไหมครับมันก็จะอยู่ที่9บาร์นิ่งๆเลยคราวนี้เรื่องบาร์จะนิ่งไม่นิ่งอยู่ที่ปั๊มน้ำเราด้วยนะบอกก่อนอ่ะตอนนี้ดูตรงนี้นะครับเวลาข้างบนตรงนี้นะครับ นะเวลามันก็จะเกี่ยวกันพอดีเลยที่ผมต้องการ โอเค40จบ37ก็ได้ดื่มแล้วครับผมได้แดกนั่นแหละโอ้โหเฮ้ และเราก็ค่อยมาตั้งตกน้ำให้มัน auto จบแล้วนี่คือช็อตที่ผมต้องการบวกลบ3ตัวนี้จบที่37วิครับผมลองมาชิมกัน โอ้กินดีมาก กินนิดเดียวพอถ้างั้นเอานี่แค่10 ml พอ โอเคแล้วอันนี้เดี๋ยวเรามา steam นมกันนะฮะเดี๋ยวขอชิมช็อตก่อน โอ้โห โคตรอร่อยอันนี้พูดจริงๆไม่ได้เวอร์ flavor เขาเอาออกมาได้เยอะมาก ชัดเจนมากแล้ว bucket มันอ่ะมี body เยอะอยู่แล้วแล้วเครื่องมันรีดออกมาได้แบบ พูดตามตรงเลย4ไป9เนี่ยของตัวเนี้ยชัดเจนมากๆกับกาแฟที่ผมทำแดกซานเนี่ยอยู่ทุกวัน เอาละ Flair 58เริ่มสั่นคลอนแล้วโอ้โหรสชาติ โอ้ยเหนือความคาดหมายครับ อันนี้อยู่ที่การเล่น pressure ด้วยเพราะแค่รสชาติแค่เนี้ย4ไป9ดาดๆเลยนะ รสชาติยังพุ่งพล่านขนาดนี้ ถ้าเราเล่น pressure สูงต่ำเดี๋ยวเรากลับมาดูอีกทีว่ามันจะโหดร้ายขนาดไหน กับรสชาติที่เราสามารถสร้างอะไรก็ได้นะฮะตอนนี้โอ้โหเจ๋งมาก เดี๋ยวคราวนี้ผมจะ steam นมให้ดูเลยจากช็อตนี้เลยนะครับผม ช็อตนี้ใส่นี้นะครับ จริงๆแล้วทำควรจะทำสดๆพร้อมกันเลยนะฮะ แต่นี่จะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาก็ทำทีเดียวไปเลย โอเคดูนะเทตามขีดของ Pitcher WPM นี่ก็ประมาณ 190 ml เลยนะคราวนี้ เราถ้าเรา steam เองอ่ะจะตั้งเท่าไหร่ก็ได้เนาะ โอเค เข้ามานี่เลยครับผม คราวนี้แล้วแต่ถนัดมือละของแต่ละคนนะครับผม คือ เรียบร้อยเอา แล้วก็เช็ดนี่ครับผมเช็ดก่อนนะ ตัวนี้เป็นคูทัศนะครับผม โอ้เรียบร้อยอ่ะเรามาดูตรงนี้ครับผม steam นมแล้วครับดูความเนียน นี่ดู เทแล้วนะครับผม นี่นะครับคนให้เข้ากันนะครับผม ดูความเนียนเขาซะก่อน แล้วก็ต้องบอกท่านผู้ชมว่าแดกซะสิครับ ใช่ไหม โอ้โห สู้น้ำสู้นม จบเลยครับในเครื่องเดียวนี่ขนาดยังไม่เล่น Pressure Profile นะแล้วเดี๋ยวมาดู EP หน้าเราจะเล่น Pressure Profile แบบสุดๆให้ดูกันครับวันนี้แค่นี้ก็มีความสุขแล้วกินกาแฟกี่โมงเนี่ย 1 ทุ่มจะนอนกี่โมงจัดไป Oka Cafe กาแฟเป็นเรื่องสนุกได้ครับและก็แดกซะเซ่ ตอนนี้เราต้องตั้งน้ำด้วยนะครับผม ตั้งไปในตัวเลยถ้าหาเบอร์บดได้แล้วนะครับ แล้วก็ไปที่ PRG ครับผม แล้วก็เลือกที่ตัวนี้